ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ลุงช่างนะคะ นะแล้วก็ทีมงาน YouTube ก็ได้ทำการแจกโรงทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทำการมา บ้านตาทนยายย้อยนะคะจ้ะเขาเรียกว่ามาบอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ จ้ะ อืมอู้น้อยนาเต็มต้นเลย อยากกินน้อยนาจังเลย เดี๋ยวเราเห็นเราเดี๋ยวแวะซื้อเนาะ จ้ะ ฮะฮะ
สุกไหม
ย่าชิเห็นแล้ว
นู่นไอ้โป๊ะ
โอ้โห ยายหนูเห็นน้อยหน้าแล้ว
ข่มขืนเอาโลด
อืมข่มขืนเอาโลด
ยายๆกินกับเขา
นายข่มขืนข่มขืนเพิ่น
โอ้ยเว้าน้ำข่อยก็เว้าซื่อๆแล้วข่อยบ่ได้ยินหยัง
จ้า
บ่ได้ยินหยังบ่
อ่าอ่าอ่า
หมดทั้งหมดค่ะ
หมดทั้งหมดอ่ะ
หมดทั้งหมด
มุข่อยสิเมื่อแล้ว
ฮะ
มุข่อย
ยาย
นิ่มไหม
สิกลับบ้านแล้วเด้อ
จ้า
ต้องพูดดังๆ เอฟ ซี เพราะยายไม่ได้ยิน
ต้องพูดดัง
ยาย จำได้ไหม จำได้ไหมครับ
ไม่
บ่ค่ะ
ว้าย
มาไม่รู้กี่รอบ
เดี๋ยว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 
จำได้เลย
ยายจำแอนได้ไหม
จำได้พูดนี้จำได้ พูดนี้เห็นยุดเรียน
นั่นเห็น
มาขอเงินยายย้อยครับ
จะให้ไหม
ไม่ให้ครับผม เขาบอกว่าไม่ได้ยิน
ไม่ได้
พูดเรื่องเงินแล้วไม่ได้ยินเลย
จำก็ไม่ได้จำก็ไม่ได้
แล้ว
เท่าแล้วก็เท่าหน้าเท่าล้างแต่แล้ว
มา
มากินมาน้อยนา
มา เขียบเลย
ค่ะ
เขามีแต่จะให้อันนี้มาเอามากินของเขาทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้ยดูดิ
กินของเขาหมดเลย
อันนี้
ย่าชี้เหรอ
อันนี้มดมดก็กิน
มากินมาเกีย
แม่ของยาที่ลูกเบลอเธอเนี่ย
เจ้าเจ้าจื้อได้อยู่บ่คอย
แล้ว แม่ครัวเนี่ยมาทำอะไร
เจ้าคอยก็จื้อบ่ได้
เก็บของขึ้นหมดหรือยังรถรถ
เรียบร้อยค่ะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
คอยบ่ได้คอยมา
แม่นบ่มันลืมหัวใจไว้นี่บ่
ข่อยได้สาข่อยมานอน
แล้วนั่นน่ะจะกลับไหมน่ะพรุ่งนี้กลับกกอกมันน่ะ
เก่า
เจ้ย
ยุงถาม
กลับกกอกเปล่า
กลับไหมบอไม่กลับ
อ๋อไม่กลับ จะอยู่นี่จนยังยืนโอมพันใช่ป่ะ
จะอยู่จะอยู่ก่อน
เมื่อละเด้อครับ
ครับ นะคะ
นี่ข้างหลังก็มาข้างหลังแล้วเนี่ยเอาอะไรมาให้เยอะๆเลย
อ้าว อ๋อมันจะเมื่อแล้วเด้อ
อ๋อหมดเจาะหรือบ่เป็นหยังแม่ อ๋อหมดเจาะ
หลายหลายจักมันขึ้นไป
อ่า
ถูกว่า
โอ้มาถูบ้านเนาะ
ไปทำบุญมาดูเถอะดูเถอะ
หมดหลายแจ้นี่เนี่ย
มายาๆกินข้าวกับยัง
อ้าวเมื่อกี้มาเขี่ยเพิ่นเบิดบาทนี่ไหม
ได้กินมื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าว ตาทนยังมาหาให้กินอยู่
ย่าชี
เพิ่นนั่น
เจ้าคือเมื่อกี้มาเขี่ยเพิ่นเบิด
เอ้ามาเห็นกระยา
เพิ่นกินแล้วเพิ่นยายทนเพิ่น
ไปเบิ่งดูมันสุกอีกบ่
แล้ว
ต้มไข่กินแล้ว
ต้มไข่
ลุง
กินแล้วไข่กินบ่ได้
เอ้าแข็งเนี่ย
ไปไปเบิ่งดูมันสุกอีกบ่น่ะมาเคียบนั่นน่ะ
โอ้แข็งตัวนี้
อู้ต้นน่ะมันสุกหรือบ่เนี่ย
กินมาเก็บจะไรนี่
พูดน่ะยาชิ
กินแล้ว
นั่นนั่นน่ะงาเต็มงากว้างๆแล้วมัน
เอาเอาเอา
มันสุกบ่หรือบ่เนี่ย
จ้ะ
กินโลดกินโลด
นั่นไงใบ
กินโลดกินโลด
นั่นน่ะต้นนั้นก็ใช่น่ะ
เดี๋ยวไปเบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้ง
สุกหรือยังไหนดู
เอาแล้ว
นี่
ป้าแตนถึงก็สลบเลย
บ่ค่อยได้ดอกอันนี้นะครับบ่ค่อยได้
อืม
เอาวันนี้ วันนี้วันนี้ป้าทำเยอะนะ
โอ้ย
บ่
เออเอาแล้วสลบไปแล้วพี่น้อง
เจ็ดร้อยบ่
นะลุงวันนี้
เกือบแปดร้อยเกือบแปดร้อย
ว้ายมันลายเขาแซ่บลาย
ถุงต่างหากอีกได้
แปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อย
เอา
โอ้หลาย
สร้างบ้านเจ้าให้กี่ตัวบ่เจ้า
หลาย
ลุงต้มต้มน้ำซุปไม่รู้กี่หม้อ
พ่อไม่ได้คิดตัวแปดร้อยแปดร้อยจ้ะ
บายมากเลยแบบแบบไม่บายมาก
นี่ว่าคุณว่าถอดคุณว่าวันมาป้าแตนเปลี่ยนชุดหมดเลย
เอาแล้ว
ยังเบิ่งคลิปอยู่ประเต็นเป็นสุด
เล่ง
ลูกซุปเลยเอามาไหน
เอามาแล้วครับ
ชิดชิด
เออ
กินเลย
เดี๋ยวให้
เอา
พี่เพชรเล่นกินนะครับ
เป็นเกียบมากเลย
ทำเป็นป่ะมันทำเล้งเป็นป่ะ
เป็นเลยถือกระเป๋าขึ้นรถแล้วนะลุง
ชิดเขากลับพร้อมเรา
ลงไว้ทาคอยมือละล่างละล่าง
มานี่ก็บอกให้ย่าชี้อยู่เพิ่นมากินมาปักเขากัน
อันกาแฟกับโกโก้มันว่าหาสิบว่า
ฮะ
แค่โกโก้มันว่าหาสิบกล่องว่าคนกิน
โอ้แปดร้อยแก้วคุณเด้อ
แปดร้อยแปด
แปดร้อยแก้ว
แปดร้อยแก้วกาแฟ
แม่
กาแฟ
หลังบ้านก็เยอะนะ
นับหน่อยหกหกสิบกล่อง
สาธุ
หลังบ้านมันก็
มือนี่เห็ดขับเพื่อของตัวปลอดภัยเด้อมีบ้านไม่เฮี้ยนก็ได้
สิบกล่องก็หกร้อยซองหกร้อยแก้ว
อ่ะที่มัน
กาแฟครับ
สุกๆ
แล้วก็โกโก้อีก
ไม่ถ้าลุงเจอก็เดี๋ยวจะแวะซื้อกันแวะซื้อ อยากกิน
ต้นมันนี่อร่อยกว่านะ
กล่อง
รู้แล้ว
ของมาคุณแม่แสงดาวบอลด้วยผ่านที่มาอีกสิบกล่องที่ผมนับหกสิบกล่องก็หกหกร้อยถ้วยแล้วเฉพาะกาแฟ
ไอ้มันจัดให้ก็หกสิบแล้วแม่สิบเอ็ดคาร์บอนมาอีกทีนึง
แสดงว่าคนบ้านหลายเติม
ครับแล้วก็โกโก้อีกก็โกโก้กับกาแฟก็ร่วมพันพันถ้วย
ไอแอนบอกว่าให้พระฉันด้วยไม่ใช่เหรอ
เอาว่าเอามาไม่ได้
พระพระด้วยพระพระพระสี่รอบ
นับซองไง
พระสี่ห้ารอบ
โกโก้หนึ่งกล่องก็สิบซองแล้วสิบถ้วย
ถ้วยถ้วยค่อยนับถ้วยค่อยนับมาน่ะ
ครับ
ไอหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด
แล้วของของเราอีกแล้ว
อืมพูดแล้ว
แม่บอกพวกเจ้าพูดอะไรค่อยไม่ได้ยินเลย
แม่ย้อยฟังอย่างเดียว
คอยเห็นละยินบ่
แม่ย้อยฟังอย่างเดียว
จักบ่ ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ห่างยากเบิ่งหน้าเบิ่งตา
บ่จำบ่ได้
จำบ่ได้
จำได้แต่ผู้เดียว
จำได้แต่ผู้เดียวผู้นี้
อ้าวแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้
นั่นนะ
เออชื่อหยังชื่อหยัง
ฮะ
ชื่อหยังนี่
แอน
เอ้ย
แอนจำได้
แม่ไม่ค่อยมาทำไมแม่จำได้ ผมมาบ่อย แม่จำไม่ได้เลย
เอาไปน้ำตี้
เอาไปน้ำตี
ไปน้ำแม่ไปน้ำ
เอาแม่ไปนำที่จิโกแม่จะได้จำได้
ไปไหมไปไหม
มองย่นคอยได้
คือมันพากันคันรถบอกของคุ้มรถเลย
มีพากันเมื่อแล้วเมื่อน้ำกันนี่ละ
ขึ้นรถละ
บรรยากาศดีเนาะ
เดี๋ยวเพื่อเจ้าของคุ้มรถนั่นน่ะ
อืม
เก็บของละ
เอา เนี่ยของ
โอ้ไปว่าถุมถุมไม้เนาะยายถุมไม้
นั่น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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปหาบักเขียบเลย โอ้ยโอ้ยคนสูงนี่ได้เปรียบแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยลุงโอ้ยลุงนี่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 
มันแตกแล้ว
นี่ นี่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 โอ้โอ้ยสุกแล้วนุ่นโอ้โอ้นี่ลุงนี่ลุงนี่ตัวตัวนี้อีก
เบาเบา
โอ้ป้าแต่บ้านป้าแต่บ้านนี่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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรักเลยรักเลยรักเลยเออเอออุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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 อีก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 เร็วเร็วเร็วลุงลุงลุงหนลงมาลุงหนลงมา
เอามันสุกแล้วนี่
เร็วเร็วลุงลุงลุงเอามาลงมาโอ้โหลุงลุงนี่นี่นี่ลุงลุงหัวไหนนี่ลงมาหน่อยหนหนหนลงมาลุง
มันอร่อยเด้อ
อุ้ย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 ลุงนี่นี่นี่ลุงหาลุงนี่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 เออนี่ลุงนู่นนู่นนู่นก็สุกค่ะลุงนู่นค่ะโอ้เยอะเลยเยอะเลยโอ้ลุงคะข้างบนข้างบนค่ะนั่นละนั่นละอ่ะค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
นี่หน่วยหนึ่ง
เอ้ย
นี่หน่วยหนึ่งจ๋าเตีย
ค่ะ <laughs> ได้กินได้กินแล้วนะปุ๊สุกไหมอ่ะมาบอกลายายย้อยตาทนเดินทางกลับวังปู่แล้วนะคะ เอฟ ซี นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ